จะพาคุณสุพิญญาคุณผู้ชมไปพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดสกลนครนะคะที่นี่นะคะก็มีงานดีๆเหมือนกันเตรียมจัดงานวันผู้ไทโลกเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะแล้วก็วิถีชีวิตของชนเผ่าผู้ไทยนั่นเองให้เป็นต้นแบบให้แก่คนรุ่นหลังต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งนะคะได้สร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครขึ้นมาด้วยเพื่อเป็นการรองรับการเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนที่กำลังจะมาถึงนะคะ
ค่ะ
จังหวัดสกลนครร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเตรียมจัดงานวันผู้ไทโลกระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 มกราคม 2559 ที่บ้านโนนหอม ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะโดยนายอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครบอกว่าภายในงานจะมีงานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชนเผ่าผู้ไทย 47 ชุดด้วยกันเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยในจังหวัดสกลนครและก็ต่างจังหวัดการแสดงนิทรรศการซุ้มผู้ไทย 12 ฮีตการแสดงนิทรรศการจากต้นครามสู่แพรผ้าการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายจัดแสดงภาพถ่ายชุดผู้ไทยโลกนะคะเกี่ยวกับการแต่งกาย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตมากกว่า
ค่ะ
100 ภาพการแสดงชุดแต่งกายกลุ่มชาติพันธุ์การแต่งกายของชาติพันธุ์ผู้ไทยและประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วก็มีการแสดงวิถีชีวิตตามแบบสมัยรุ่นปู่รุ่นย่าของคนผู้ไทยเกี่ยวกับนาข้าวด้วยค่ะ
การจัดงานวันผู้ไทโลกครั้งนี้มีจุดประสงค์สำคัญก็เพื่อที่จะสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นวิถีชีวิตของชนเผ่าผู้ไทยให้เป็นต้นแบบแก่คนรุ่นต่อไปนะคะพร้อมทั้งยังเป็นการสนับสนุนสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครด้วยที่สำคัญค่ะเป็นการรองรับการเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ
ค่ะใครว่างๆก็เชิญได้นะคะ 15-17 มกราคมที่กำลังจะถึงนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ
วันนี้หมดเวลาของทุกชาว